เรือกำลังมาเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลำ อันนี้คือสะพาน ถนนอยู่บน สะพานกำลังเปิด ถนนบนคราวแล้วตี้ถ่ายคลิปลงไป ตี้ถนนปิด เพราะเขาต้องก๋านเปิดสะพานหื้อเรือผ่าน เนี่ยมันก็เปิดขึ้นไปจ๊าๆ ตังบน มันใจ๊ระบบอะหยัง อัตโนมัติอะหยังก็บ่ฮู้ บ่หันมีคนควบคุมตี้นี่เลย ถ้าเรือมานี่มันก็เปิดของมัน หรือว่าเปิดเป๋นเวลาเฮาก็บ่ฮู้ เพราะว่าเสากระโดงเรือมันสูง ต้องป่อยหื้อมันไฟเขียวก่อน ต๋อนนี้มันไฟแดง เรือยังไปบ่ได้เตื้อ เอาละ เรือก็ยับไปกำน้อยกำน้อยละ มันมีตึงไฟเขียวแล้วก็มีตึงไฟแดง ออกพร้อมกั๋น บ่เข้าใจ๋ งง เอาละ เร่งเครื่องไปละ บือ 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 ไปปู๊นละ มานี่แหมก่อน นี่แหม มานี่แหม เป๋นแหลบ เป๋นแหลบ เพราะรถตี้รอบนปู๊นนะ มันจะติดยาวเป๋นกิโลปู๊น กว่าเรือห้าลำนี้จะผ่านไปได้ อันนี้ก็ลำใหญ่ เขามีห้องนอนห้องน้ำอยู่ในเรือหั้นเลยนะ มีห้องครัวเพียบ ผ่านไปแล้ว สะพานเริ่มลงมาละ สะพานเริ่มลงมาละ อันตี้โมโอะสีแดงๆ นี่มันหนักขนาด สำหรับถ่วงสะพานเนี่ย เหล็กน่ะ ใจ๊เวลาเมินกว่าสะพานจะเรียบร้อยแล้วรถถึงจะแล่นผ่านไปได้ อันนี้เป๋นน้ำ และอันนี้เป๋นถนนรถถีบ ผ่านสันนี้ไปก็จะเป๋นถนนซุปเปอร์ไฮเวย์รถใหญ่ ลงมาแล้ว ยังมีไฟแดงอยู่ โอเค อันนี้ถนนเปิด ถนนตี้มีสะพานเปิดหื้อเรือข้ามเจ้า เวลาผ่านไป 5 นาทียังบ่หือบ่อือเตื้อ รถยังบ่มาเตื้อ เสียงกระลิ่งดังละ เปิดละ เปิดสำหรับหื้อรถแล่นผ่านละ เอาละ รถแล่นผ่านกั๋นไปมาบนถนนปกติละ พอดีขี่รถผ่านมาจะเอาบ่าแหนมไปส่งปี้เหลี่ยม เห็นท่าเรือเปิดก็เลย ถนนสะพานเปิดก็เลยถ่ายรูปหื้อเปื้อนๆ ดูเน่อ ขอบคุณตี้ดูเจ้า ขอบคุณเจ้า